ไอ้สวนน้องเฮียนี่กี่ไร่ฮะ
แปลงนี้ร้อยหกสิบสี่ไร่
ร้อยหกสิบไร่โอ้โห
เป็นสวนปาล์มผสมเลี้ยงวัว
ทำเลี้ยงวัวด้วย
แล้วก็มีสระน้ำ
สระน้ำด้วยใช่ไหมเฮีย
นี่นะครับเราลงเขาเล็กน้อย ประมาณเกือบสี่ไร่ ลึกห้าเมตร
อ๋อห้าเมตรสี่ไร่ เฮียก็พาดูสวนหน่อย
สวนเรื่อยๆ
มันคงจะดูไม่ทั่วนะเฮียว่าที่มันเยอะมาก
ครับไป
ก็ดูแค่นี้ก็โอเค
ไม่ได้ทั่ว อันนี้ถ้าอยู่ใกล้น้ำจะสมบูรณ์มากต้นปาล์ม
ครับ อันนี้ปาล์มมันกี่ปีแล้วเฮียโตขนาดเนี้ย
ปาล์มสิบ สิบสองปี
สิบปี มันเก็บผลผลิตได้ตั้งแต่ปีเท่าไหร่
ปีที่สี่ก็เริ่มแล้วครับแต่ไม่ไม่ได้ผลเต็มที่ก็จะประมาณปีที่หกที่เจ็ด
ได้แล้วนะ ไม่ได้ผลเต็มที่เนาะ เฮียต้องศึกษาไหมเวลามาปลูกปาล์มหรือว่า
พอด
ไปีดูงานไหม
ผมไปอยู่ภาคใต้มาพักหนึ่งก็เลยว่าพอมีความรู้บ้าง
อืม
ปัญหา
อืม
คือปริมาณน้ำฝนน้อย เราต้อง
ก็ต้องมีที่กักเก็บน้ำเนาะ
ใช่
ในหลวงรัชกาลเก้าเราบอกว่าต้องมีน้ำเป็นที่พึ่ง
พยายามจะทำให้ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่าแต่น่าจะยากอยู่ด้วยด้วยปริมาณน้ำ
อืม มันเป็นเขาเลยนี่ มันเป็นเขามันลาดเนาะ ต้องทำเป็นตะพักตะพัก
ครับเป็นแล้วก็กักเป็นหลุมเล็กหลุมน้อย
น่าใช่ถูกต้อง
อ่า เป็นเบ้านมครกอย่างเงี้ยนะ
ใช่หลักการเดียวกับโคกหนองนา
ใช่
อ่า
นี่นี่มันก็เป็นเส้นเดียวตลอดอ่ะเพราะว่าอันนี้ลูกที่หนึ่งลูกที่สองลูกที่สาม ลูกที่สี่ลูกเล็ก
จริงๆอ่ะผมแนะนำเลยนะบ่อบ่อที่จะไม่แห้งได้เนี่ยต้องลึกเกินเจ็ดเมตร
เจ็ดเมตร ไม่ลงครับ ตอนนั้นใช้รถรถขุดลงไปนี่ถึงดานเลยขูดไม่ลงแล้ว
มีหินหินเยอะป่ะ เออเราเราอาจจะพื้นบ่อเนี่ยอาจจะประมาณห้าเมตรก็ได้แต่ตรงสะดือให้เจาะถึง
อ่า
ลงไปอีกตรงนั้นแหละอีกสองเมตร ตรงนั้นมันจะทะลุจนชั้นหินอุ้มน้ำไงมันจะกลายเป็นธนาคารน้ำแล้วก็ไม่แห้ง
นี่ ขุดลงไปแล้วพอเจอดานชั้นล่างก็เลยว่าหยุด
อืม บางเจ้าผมเห็นทางอีสานนะเวลาเจอดานล่างปุ๊บ เขาเจาะปุ๊บเลย เพื่อให้ทะลุออกไป
แล้วสระลูกของผมนี่ดีอย่างหนึ่งคือน้ำจะลงจากภูเขา จะไม่
ก็อ๋อมันก็เก็บนี่เลย
จะเก็บนี่เลยแล้วมันจะไม่ผ่านในนี่มันจะไม่ผ่านไร่สับปะรดน้ำที่ลงมาเนี่ยค่อนข้างจะบริสุทธิ์ เพราะว่าถ้าผ่านการไร่สับปะรดการทำเกษตรหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาใช้ยาสารเคมีนะมันจะเวลาฝนตก
อืม มันก็ลงที่เราอะนะ
กักน้ำมันจะมากักที่นี่
มันลงที่เรา
แต่ของผมนี่มาจากเขาแล้วก็ รู้สึกว่าจะผ่านแปลง นิดเดียวเอง
ที่ร้อยกว่าไร่นี่ก็ เฮียก็ลงทุนเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าความสุขเนาะ
ความสุข
วันหนึ่งเราเราก็อยากอยู่อย่างนี้ทุกคนก็อยากอยู่อย่างนี้คิดว่านะ
ยุคโควิดนี่สอนให้เห็นเลยแล้วว่าเรามาถูกทางแล้ว
ทุกทางปิดแต่อยู่ในสวนยังได้นะ
ทุกทุกวันนี้ก็ถามว่าไปไหนไหมไม่ต้องไม่จำเป็นต้องไปอยู่อย่างเงี้ย ก็ดูปาล์มนั่นก็อยู่ในเกณฑ์ที่สมบูรณ์แต่ตรงนี้พอดีตอนนั้นมีปัญหาเรื่อง ว่าผมเว้นป่าไว้เล็กน้อย
พวกนี้ปาล์มกี่ปีเฮียสิบปีปะ
สิบสองปี
สิบสองปีเนาะ
ผมเว้นไอ้ป่ากฐินไว้ว่าเผื่อไว้ร่มๆให้นกอยู่ตอนนี้มันไปคลุมต้นปาล์มหลักก็เลยต้องเอาออก
อืม แถวอีสานเนี่ยเขาฮิตโคกหนองนากัน
โคกหนองนาอ่าทั่วไปเลยอันอันนั้นเขาโคกหนองนาเราจะเรียกอะไรดีอะเขาห้วยน้ำของเรา
อืมเต็มเลย ของของเราเหรอ
เขาห้วยน้ำทฤษฎีจำแรง
อ่าเขาหนองปาล์มแล้วกัน
เขา
<laughs> ใช่ไหม
ปาล์มน้ำ
แถวนี้ก็เห็นเข้ามาเนี่ยเป็นสวนมะม่วงสวนสับปะรด
ครับสวนมะม่วงสับปะรด
อ่าที่เป็นปาล์มอะไรเงี้ยแต่ว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์นะทุกคน
ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์
ตรงนี้อยู่ตรงไหนเนาะแต่
อำเภอสามร้อยยอดฮะ
อำเภอสามร้อยยอด
ประจวบขึ้นไปนี่ก็ติดต่อเขตป่าหมาก ป่าหมากที่เขาชอบไปเที่ยวกันหมู่แปดสาราลัยเป็นหมู่บ้านดิบๆก็จริงๆแล้วการซื้อที่คือเราไม่ได้หวังว่า
อืม
ซื้อเพื่อทำไร่แล้วก็เก็บเงินผลประโยชน์อย่างเดียวคือเราทำด้วยแล้วก็เหมือนกับว่า เราสร้างจินตนาการไปด้วยอย่างเงี้ย
คือมนุษย์จริงๆเอาไว้อยู่มากกว่าถ้าเกิดเราไม่มองตัวเงินแล้วมันมองความสุขเนี่ยมันโอเคมากกว่านะเรามีสระมีพื้นที่มีอะไรมีอาณาจักรของเราอย่างเงี้ย
กำลังมองพืชตัวที่ว่าปลูกแล้วเราไม่เหนื่อย เพราะว่าปาล์มน้ำมันนี่มันมีมันมีปัญหากับสภาพอากาศที่นี่
เรา เพราะถ้าเกิดไม่เหนื่อยเนี่ยปลูกป่า
ปลูกป่าใช่หนึ่งในแนวทางก็ก็คือกะว่าเนี่ยก็เก็บ ปาล์มช่วงที่ดีๆเอาไว้
อืม
ช่วงที่ไม่ดีก็ปลูกอย่างอื่นแล้วก็กะว่าพอถึงเวลา
เนี่ยผมเห็นอ่าผมเห็นสวนปาล์มของเฮียนะเออไอ้ปาล์มมันก็ห่างกันนี่หว่าถ้าเกิดช่องว่างอ่ะลงยางนาสักร้อยต้นอ่ะ
ได้อย่างอื่น ได้อยู่ถ้าคิดจะแซมก็คือว่ามันจะมันจะลงได้เลยตามวางกำลังศึกษาอยู่ทดแทนในส่วนที่ปาล์มไม่ค่อยดีแล้วก็ยังทำปศุสัตว์
ครับ
นี่พ่อพันธุ์ของเรา
แน่นอนเราได้ขายวัว เราได้ขี้มันด้วย
ปีหนึ่งขี้ผมน่าจะเป็น น่าจะเกินห้าหกสิบตัน
โอ้
จริงเนี่ย แต่นี่วัวมันเหลือน้อยแล้วที่จริงมันมีร้อยหนึ่งหนึ่งร้อย แล้วในนี้ขายไปเหลือห้าสิบ
ถ้าหกสิบห้าหกสิบตันเนี่ยผมไม่ขายนะผมจะใช้ในสวนของผมให้หมดเลย
ไม่ขายฮะไม่ได้ขายเลยใช่อ่า
ใช่
ผมไม่เคยใช้ยาฆ่าหญ้าในแปลงปาล์มมาตั้งแต่พศ ห้าสิบสี่จริงๆแล้วไม่ได้ใช้คือลงปาล์มแล้วปลูกสับปะรด แล้วสับปะรดมันจำเป็นต้องใช้ยาฉีดก็ฉีดไปพอหมดสับปะรดรุ่นนั้นปุ๊บผมไม่เคยใช้เลย ใช้วัวกิน เกษตรตอนนี้ น่าจะต้องเป็นเกษตรปราณีต
คือง่ายๆก็คือมีความรู้บ้าง
เกษตรปราณีตเกษตร จำกัดพื้นที่การใช้น้ำยังไงให้ได้ผลที่สุด
ต้องขยันไหมเฮีย
ขยันนี่นี่ปัจจัยหลักเลยนะ
อืม
จริงๆแนวคิดของผมนะบางคนบอกว่าความจนมันน่ากลัวแต่ผมบอกว่าความขี้เกียจเนี่ย น่ากลัวกว่าความจนจนไม่เป็นไรจนแต่ขยันมีทางรอด
ถ้าเกิดวันหนึ่งมีใครมาด่าเฮียว่ามึงก็ทำได้เดี๋ยวก็มึงรวยแล้ว
คำคำนี้ได้ยินได้ยินมาเยอะฮะ
อ่า
เพราะว่าก่อนก่อนจะมีทุนเราก็ผ่านการไม่มีทุนมาก่อนเหมือนกันแต่ละอย่างการทำงานประสบการณ์หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ง่ายเลย
ใช่
ทุกอย่างใช้ความละเอียดใช้ความอดทน ใช้ทุนที่ต้องหาบางคนบอกไม่มีทุน แต่ถ้าคุณมีความสามารถมีความซื่อสัตย์มีความขยันขยันเป็นเรื่องหลัก
มีทุนน้อยก็ทำสเกลเล็กๆเริ่มจากเล็กไปใหญ่
ใช่ แนว
ก็ใช่
แนวแนวหลวงพ่อหลวงรอเก้า
พอนึกถึงทุนเนี่ยคนก็นึกถึงแต่ทุนทรัพย์
ทุนใช่อ่า
จริงๆทุนมันมีหลายอย่างนะความรู้นี่ก็ทุนทรัพยากรพื้นที่ก็คือทุน
อืม
ความขยันก็คือทุน
ความสามารถ
แนวคิดก็คือทุน
ใช่เออการการเปิดโลกทัศน์ก็คือทุน
ใช่ สมมติว่าคุณมีเงินสิบล้าน ความรู้ไม่มีขี้เกียจทุนคุณน้อยมากนะ แต่ถ้าคนไม่มีเงินเลยเนี่ยคุณมีความขยันแล้วก็ มีความรู้ใฝ่หาความรู้เนี่ยทุนคุณเยอะมากนะ
อย่างที่บอกแหละครับต้องใช้ความอดทนความรู้ ความขยันเปิดโลกให้กว้างทุกอย่างเป็นได้หมด อิสระบนยอดหญ้าดีกว่าเป็นขี้ข้าในห้องแอร์
วันนี้ที่เรามาดูงานของเฮียมาดูสวนของเฮียเนี่ยเรามาดูว่าที่ปาล์มร้อยกว่าไร่ของเฮียเนี่ย เฮียทำยังไงมีแนวคิดยังไงมาทำอยู่อย่างนี้ได้จริงเฮียมีธุรกิจอื่นด้วยนะครับ นี่ก็คือเกษตรเหมือนกันเกษตรมันไม่ใช่ทางเลือกแต่มันเป็นทางรอดเอาละ ถ้าเกิดใครถูกจริตอย่างนี้ก็เอาความรู้นี้ไปใช้ ถ้าเกิดพื้นที่ของคุณจริตอย่างนี้ไม่ใช่ คุณก็ฟังไว้เป็นความรู้ ไป